กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ สามสิบเก้า ความสุขของกันและกัน พาร์ทปัจจุบัน คีตาเพิ่งทราบว่าคุณหญิงเป็นคนพาเธอออกมาจากรถในวันเกิดเหตุ เพราะอาคิมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลย หนูดาหวัน ทั้งหมดเป็นความผิดฉันเอง เพราะว่าฉันต้องการจะปกป้องคีตา เรื่องนี้โทษพ่อกับแม่คีตาเถอะนะ คีตายังเด็ก ไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ คุณหญิงเห็นลูกสาวคุกเข่าอยู่นานก็สงสาร นางจึงคุกเข่าลงอีกคน คิมเองก็เดินมา จากนั้นก็คุกเข่าต่อหน้าดาวัน แม่ผิดเองดาวัน เป็นแม่ที่ปกปิดความจริงมาโดยตลอด คิมบอก เพราะตนเป็นคนเข้าหาดาริน เอาเรื่องหนี้สินมาเป็นข้ออ้าง เพื่อให้คนที่บ้านนี้ยอมรับตัวเอง ส่วนเรื่องแต่งงานอะไรนั่น คิมพูดขึ้นลอยๆเฉยๆ เพราะไม่รู้จะเข้าหาคนทั้งคู่แบบไหน คิมไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำว่า คีตาจะจริงจังกับเรื่องนี้ จนกระทั่งหลานสาวโตขึ้นมาก และคีตายังยืนยันคำเดิมอยู่ ดังนั้นคิมจึงปล่อยให้เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น และมีหลายครั้งที่คิมกับคีตานั่งลงแล้วคุยกัน ถึงเรื่องที่จะเล่าความจริงให้กับดารินและดาหวันฟัง แต่สุดท้ายเราสองคนอาหลานก็ขี้ขลาด เพราะเรานั้นต่างก็หลงรักคนบ้านนี้ไปแล้วทั้งหัวใจ ดังนั้นจึงไม่อยากจะเสี่ยงเสียพวกเธอไปในที่สุด ฟากดาวัน เธอได้แต่มองคนนั้นที คนนี้ที สาวตัวเล็กถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ลุกขึ้นเถอะนะคะ ดาวันไม่โกรธพี่แล้วใช่ไหมคะ คีตายังไม่ปล่อยมือจากดาวัน เนื่องจากกลัวว่าน้องจะไม่รักตัวเอง พี่ไม่หย่านะคะดาวัน เราเพิ่งจดทะเบียนสมรสกันไปเมื่อเช้านี้เองนะ ทุกคนคะ ลุกขึ้นเถอะค่ะ ดาวันมีสีหน้ายิ้มแย้ม แม้ในใจจะเจ็บยังไม่หาย พ่อกับแม่เธอเป็นเหยื่อของคนที่เมาแล้วขับ ผู้ชายคนนั้นยังเป็นบิดาของภรรยาเธออีก ส่วนภรรยาเธอก็เป็นคนรู้เรื่องทั้งหมด แต่เขากลับปิดบังกันเอาไว้ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีเต็ม เสียใจ เจ็บปวด หรือว่าโกรธแค้น ดาวันไม่รู้ว่าเธอควรรู้สึกอย่างไรดี งานแต่งจะยังมีอยู่ไหมคะ ดาวันจะหย่ากับพี่หรือเปล่า ค่ะ งานแต่งจะยังมีต่อ ดาวันจะไม่หย่าค่ะ เพียงเท่านั้นขีตาก็ร้องไห้หนักกว่าเดิมอีก เพราะรู้สึกโล่งใจกับคำกล่าวของดาวัน ขีตาขยับเข้าไปหา ฟุบหน้าสะอื้นกับตักของอีกฝ่าย ภาพนั้นทำเอาดารินสงสาร หัวใจของแม่ยายอ่อนยวบ ขีตาคงจะรักดาวันมาก เห็นว่าเฝ้ากันมาตั้งแต่เด็กๆ และท้ายที่สุด ขีตายังมั่นคง และทำในคำสัญญาของตัวเอง ส่วนเสี่ยคิมผัวของดารินนะเหรอแก่ซะเปล่านี่แหละเขาเรียกแก่กะโหลกกะลาแก่เราไม่รู้เรื่องปิดบังความจริงมาตั้งแต่แรกซะด้วยซ้ำคิดแล้วดารินก็ขอตัวกับดาวันและแขกเธอเดินไปหยิบกระเป๋าเดินออกจากห้องอาการแบบนั้นเรียกให้เสี่ยคิมต้องวิ่งตามไปหวังจะปรับความเข้าใจกับสุดที่รัก คล้อยหลังเสี่ยคิมและดารินแล้วดาวันก็หันไปมองที่คุณหญิง คุณหญิงคะลุกขึ้นเถอะนะคะ เธอดึงอีกฝ่ายขึ้นมานั่ง เอริกาที่ถูกควบคุมตัวเอาไว้ก็กล่าวว่า คุณแม่คะทำไมต้องไปทำแบบนั้น คนเป็นมารดาตวัดสายตามองบุตรสาวเอริกาคือตัวก่อเรื่องราวในวันนี้เพราะนายตำรวจใหญ่ที่ช่วยเหลือวันนั้นเขากุมความลับของสามีชัญญาหลายอย่างดังนั้นหลักฐานที่นายตำรวจเคยช่วยเหลือและทุจริตต่อหน้าที่ชัญญาเองก็เก็บมันเอาไว้เพราะในตอนนี้จากพันธมิตรเราหันมาอยู่คนละขั้วการเมืองมันก็ต้องมีหลักฐานเอาไว้คานอำนาจ ช่วยพาลูกสาวฉันกลับบ้านทีนะคะขังเอาไว้ในห้องแล้วฉันจะกลับไปจัดการเอง ได้ค่ะคุณหญิงคุณหนูคะกลับบ้านกันค่ะ ศิรตาลากเอริกาออกมาเอริกาก่อเรื่องก่อราวจนคนเป็นแม่ต้องเสียน้ำตาอีกแล้ว ในห้องของคู่แต่งงานใหม่ตอนนี้เหลือแค่สามคนเท่านั้นคือคุณหญิงชัญญาคีตาและดาวัน แม่อยากจะขอร้องแทนลูกสาวของแม่ ชัญญาจับมือของดาวันเอามากุมไว้นางสงสารคีตาไม่อยากให้ลูกเสียใจอีกแล้วและยิ่งเห็นว่าคีตาสะอื้นเหมือนเด็กแถมซุกหน้าลงบนตักของดาวันชัญญายิ่งแสนจะเจ็บปวดแทนบุตรสาว ขอร้องให้ดาวันช่วยสงสารผู้หญิงที่ตกหลุมรักหนูหน่อยได้หรือเปล่า ไม่ใช่เพราะตกหลุมรักหรอกเหรอคีตาจึงไม่กล้าเล่าความจริงให้ดาวันฟังคีตาคงไม่อยากเสียดาวันไปในที่สุด พี่เขาไม่ได้ทำผิดเลยนะตอนนั้นพี่เขาเป็นแค่เด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวนั่งรถไปกับพ่อที่เมาไม้แต่เด็กยังไงก็คือเด็กแต่เรื่องที่ผิดก็คือเรื่องที่ไม่กล้าบอกความจริงต่างหากเพราะว่าพี่เขารักดาหวันมากนะ แล้วถ้าบอกไปแล้วดาหวันเกลียดเขา ขีตาที่รอดาหวันมาตลอดยี่สิบสองปีกับความรักที่มั่นคงขนาดนั้นดาหวันคิดว่าความรักมันจะมากมายแค่ไหนล่ะ แล้วคนที่รักหนูมากขนาดนั้นเขาจะกล้าเล่าเรื่องที่ทำให้ตัวเองสูญเสียความรักไปได้ยังไงกัน ดาหวันได้แต่นั่งฟังคุณหญิงกล่าวเธอพยักหน้าเข้าใจเมื่อคิดให้ดีแล้วเธอพบว่าถ้อยคำเหล่านั้นเป็นเหตุเป็นผลด้วยกันทั้งสิ้น ดาหวันจ๊ะ ลูกแม่อาจจะผิด แต่ไม่ได้ผิดขนาดที่จะทำให้หนูตัดเขาออกจากชีวิต แม่คนนี้ขอร้องอีกครั้ง ช่วยใจดีกับคีตาได้ไหมลูก พี่เขาไม่มีแม่ เพราะแม่เขาเป็นคนไม่ดี อยู่กับพ่อ พ่อก็กินเหล้าจนตาย แล้วยังทิ้งเขาไปอีก ไม่ใช่แค่หนูที่สูญเสีย คีตาเองก็เหมือนกัน ถ้าจะโกรธ คนที่หนูสมควรจะโกรธ ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงที่ทำให้คีตาเกิดมาต่างหากล่ะ คำพูดที่มารดาพูดออกมานั้น คีตาได้ยินทุกคำ และนั่นทำให้ร่างสูงร้องไห้หนักขึ้น คนที่คีตาไม่ยอมรับว่าเป็นแม่ เขากำลังพยายามช่วยเหลือกันอยู่ ดาหวันเข้าใจแล้วค่ะคุณหญิง ขอบใจนะหนู ขอบใจมากลูก แม่ไม่กวนแล้วนะ ยินดีกับลูกทั้งสองคนด้วย ขอให้ครองรักกันไปนานๆ หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กัน แม่มีของขวัญแต่งงานมาให้ หนูช่วยรับหน่อยได้ไหมจ๊ะ ว่าแล้วนางก็หยิบเช็คออกมาจากกระเป๋า รับขวัญลูกสาวแม่ทั้งสอง คุณแม่คะ ดาหวันเห็นแล้วก็ตกใจ จำนวนเงินในเช็คมันมากเกินไป มากจนขนาดที่คิดว่าเธอใช้ทั้งชาติยังไม่หมด เอาไว้สร้างตัวนะลูก แม่ไปแล้วล่ะ คุณหญิงชัญญารีบลุกขึ้น อันที่จริงนางอยากอยู่นานกว่านี้ หากแต่คงไม่เหมาะสมหรอก นางมองไปที่คีตา อีกฝ่ายเอาแต่ร้องไห้กับตักของดาวัน อยากจะกอดลูกสาวสักครั้ง แต่นางรู้ แม่คนนี้ไม่คู่ควรกับความรักของลูกสาวหรอก ชัญญาสำเนียกตัวเองว่า ตนเองควรอยู่ส่วนไหนในชีวิตของคีตา ชัญญาได้แต่ขอตัวจากมา หัวใจของนางชุ่มช่ำ เพราะอย่างน้อยได้ทำหน้าที่ของมารดาคีตาสักครั้ง เมื่อประตูห้องพักปิดลงอีกครั้ง ดาหวันเอาแต่มองเช็คในมือ คิดว่าชาตินี้ไม่ต้องทำงานแล้วล่ะ เกิดมาเป็นคนรวยมันดีแบบนี้ ก่อนที่เธอจะลืมไปว่า คีตายังร้องไห้อยู่นี่ พี่คี ดาหวันส่งเสียงเรียกเบาๆ เธอวางเช็คเอาไว้ ผู้ใหญ่ให้ของ แน่นอนว่าต้องรับ คุณหญิงท่านคงอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อลูกสาว ถ้าไม่ลุก ดาหวันจะไม่แต่งด้วยแล้วนะคะ คีตาเงยหน้าขึ้นมาในทันที ใบหน้างดงามมีรอยหมองเศร้า ดวงตาแดงช้ำจนน่าสงสาร คีตากลัวว่าความผิดที่ตัวเองได้ก่อ มันจะย้อนกลับมาทำลายความสัมพันธ์ของเราอีก อย่าทิ้งพี่เลยนะดาหวัน คนที่เคยเก่งถึงกับขอร้อง คีตาหมดท่าแล้ว เพราะหลงรักเขามากเหลือเกิน พี่แค่ไม่อยากจะเสียดาหวันไปพี่ก็เลยไม่บอกความจริงพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันที่จริงแล้วคนที่ปิดข่าวให้ก็คือคุณหญิงไม่ใช่อาคิมเหมือนอย่างที่อาบอกพี่ แท้จริงแล้วคีตาเองไม่ได้รู้รายละเอียดทั้งหมดหรอกเธอเข้าใจว่าอาคิมเป็นคนปกปิดให้ทุกอย่างเพราะอาบอกกับคีตาว่าถ้าดาหวันรู้ว่าพ่อของเธอเป็นคนร้ายดาหวันอาจจะไม่แต่งงานด้วย ตอนเด็กคีตากลัวคำขู่นี้มากแต่พอโตขึ้นเมื่อได้พินิจพิจารณาใคร่ครวญถึงเรื่องนี้คีตาก็พบว่ามันคือความจริงดังนั้นเธอจึงปิดปากไม่กล้าเล่าความจริงให้ดาหวันฟัง ค่ะ ดาหวันได้แต่รับฟังเงียบๆเธอเข้าใจในบริบทของคีตาแล้ว แล้วเหตุผลที่คุณหญิงว่ามาถูกไหมคะ พี่ไม่อยากเสียดาหวันไปพี่รักดาหวันมากพี่รอจะรับผิดชอบดาหวันมาตลอดชีวิตความผิดเดียวของพี่ก็คือไม่บอกความจริง ดาหวันสงสารเธอดึงคีตาขึ้นมานั่งด้วยกันบนเตียงเป็นอีกครั้งที่ช่วยเช็ดน้ำตาให้คนตัวโตกว่าเธอยิ้มจากนั้นก็อ้าแขนรับเขาเอาไว้ พี่ขอโทษนะดาหวันต่อไปนี้พี่จะไม่มีความลับอีกแล้ว คีตาปล่อยโฮมากกว่าเดิมซะอีกเพราะว่าดาหวันเข้าใจง่ายแถมยังให้อภัยร่างบางได้ตักกอดปลอบคนตัวโตเอาไว้ก็เรื่องของเรามันดราม่ามากพอแล้วจะให้ดาหวันทำตัวไม่มีเหตุผลได้ยังไงกันล่ะ อีกอย่างเธอเข้าใจเธอสงสารคีตาเพราะคีตาไม่ได้ผิดหรอก ดีว่าไม่ได้เป็นอะไรไปคุณหญิงท่านช่วยชีวิตเอาไว้ไม่เช่นนั้นแล้วคีตาคงจะเป็นเหยื่ออีกคนของบิดาตัวเองส่วนแม่คิมดาหวันไม่มีสิทธิ์โกรธแม่คิมไม่ได้เป็นคนกินเหล้าแล้วขับรถนี่และที่ดาหวันเติบโตมาก็มีแม่คิมอุ้มชูมายี่สิบสองปีแล้วเรื่องนี้จะโทษใครได้ล่ะคนทำผิดตัวจริงก็ตายไปแล้วพ่อแม่เธอก็ตายไปแล้วอีกคนที่ยังอยู่ต่างหากลำบากต้องมาคอยชดใช้กรรมให้แก่คนตาย ขอโทษนะดาหวันพี่ขอโทษสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่มีความลับอีกแล้ว คีตาเอาแต่กล่าวซ้ำๆกลัวที่สุดคือดาหวันจะไม่ให้อยู่ด้วย เข้าใจแล้วค่ะหยุดร้องได้แล้วเรื่องแค่นี้เอง ทำไมดาหวันเข้าใจง่ายจังเลยล่ะคะ คีตานึกแปลกใจ ก็เราสัญญากันแล้วนี่คะว่าเราจะจับมือกันแก้ปัญหาไม่ว่าจะมีเรื่องราวหนักหนาเราจะอยู่ทีมเดียวกันเสมอ พี่รักดาหวัน ดาหวันก็รักพี่คีค่ะ เราซุกหน้างามๆเข้าหากันอีกครั้งดาหวันลูบหลังปลอบโยนคีตาคงจะเสียขวัญเขากลัวว่าเธอจะทิ้งดาหวันไม่มีวันทิ้งเขาด้วยเรื่องแบบนี้หรอกก็คีตาไม่ได้ทำผิดอะไรมากมายขนาดนั้น ขวัญเอ๋ยขวัญมานะคะ ไม่เป็นไรนะ ดาหวันอยู่ตรงนี้กับพี่คีแล้ว ดาหวันไม่ยอมหย่าหรอกนะคะ หย่าทำไมล่ะ ได้ผัวเป็นมหาเศรษฐีทั้งทีเลยนะ คนที่ร้องไห้ถึงกับหัวเราะจนตัวโยก น้ำตาก็ดันไหลออกมา ส่วนอาการหัวเราะก็ออกมาเหมือนกัน <laughs> นี่พี่ควรจะดีใจหรือว่าเสียใจดีนะ ทำไมคะ ได้ดาวหวันเป็นเมียแล้วมันน่าเสียใจงั้นหรอ ดาวหวันถาม ขี่ตาผละออกมาแล้วจับมือเธอสองข้างเอาไว้ ดีใจที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าก้อนกลมสีแดงในตู้อบวันนั้น กลายมาเป็นนางฟ้า เป็นภรรยาของพี่ในวันนี้ไง ไม่มีความลับกับเมียอีกแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะ คีตารีบส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่ได้ซุกเมียซุกลูกเอาไว้ที่ไหนใช่ไหมคะ ดาหวันไม่อยากจะรับบทเมียหลวงอะไรแบบนั้นนะ ไม่มีค่ะ ก็พี่รักดาหวันคนเดียว พี่ไม่สนใจคนอื่นหรอก ดาหวันฉีกยิ้มกว้าง หัวใจพองทุกครั้งเมื่อเขาแสดงความรัก รักดาหวันมากไหมคะ สุดหัวใจเลยค่ะ คีตายกมือเธอขึ้นมาจูบอย่างอ่อนหวาน ต่อไปเนี้ยจะไม่มีความลับระหว่างเราอีก พี่สัญญาค่ะ ดีค่ะ งั้นก็หยุดร้องไห้ได้แล้ว เธอช่วยเช็ดน้ำตาให้เขา มันโกรธไม่ลงหรอก เพราะว่าเจ้าโฮงของเธอน่ารักที่สุด ขอบคุณนะคะที่ดาวหวันเข้าใจ ไม่เต็มร้อยหรอกค่ะ แต่ดาวหวันมีเหตุผล อีกอย่าง เพราะดาวหวันรักสามี เพราะสามีดาวหวันแสนดี ไหนจะร้องไห้ตอนกลัวจะโดนทิ้งอีก แค่พี่คีคุกเข่าลงตรงหน้า ดาวหวันก็ใจอ่อนแล้วนะคะ ก็พี่กลัวดาวหวันทิ้งพี่นี่ ถ้าพี่คีไม่ใช่คนเลวร้ายมากมาย ดาวหวันไม่ทิ้งพี่คีหรอกค่ะ ดาวหวันรู้ว่าชีวิตเนี้ย พี่คีสูญเสียมามากแล้ว ถ้าสูญเสียดาวหวันไปอีก พี่คีแย่แน่ๆ เอาเป็นว่าดาวหวันยังยืนยันว่าจะเป็นผู้หญิงของพี่คีเหมือนเดิมนะคะ คีตายิ้มกว้าง คำว่าผู้หญิงของพี่คีทำเอาคีตาใจสั่น เธอปาดน้ำตาของตัวเอง ขยับเข้าไปหาร่างบาง จากนั้นคีตาก็ประทับกลีบปากหวานลงบนตำแหน่งเดียวกันของดาวัน มอบจูบอันอ่อนหวาน อ่อนโยน ลึกซึ้ง และทนุถนอม จูบนี้แทนคำขอโทษ ขอบคุณ ความรัก แสนหวง และเทิดทูนบูชา แก่ภรรยาของตัวเอง รักดาวันที่สุดเลย พี่อาจเกิดมาแล้วโชคร้ายในตอนแรก แต่ตอนเนี้ย พี่คิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่พี่จะมีความสุขบ้างสักที ดาหวันมีความสุขมาตลอด แล้วยิ่งมีพี่คีเข้ามาในชีวิต ดาหวันก็ยิ่งมีความสุขค่ะ งั้นนับต่อจากเนี้ย เรามาเป็นความสุขของกันและกันดีไหมคะ ดาหวันประคองสันกรามของคีตาเอาไว้ มองสบตาหวานละมุน แววตาของคีตาบ่งบอกว่า เขาลุ่มหลงในตัวของดาหวันมากเหลือเกิน รักดาหวันแบบนี้ตลอดไปนะคะพี่คี เธอรู้สึกว่าเธอกลัวจะสูญเสียความรักแบบนี้ไป ไม่ค่ะ ทำไมล่ะคะ คนเมียหน้างอตั้งท่าจะงอนแล้วสิ เพราะว่าพี่จะรักเมียมากขึ้นทุกๆวันต่างหาก คีตาหัวเราะแล้วกอดร่างบางแนบอกไม่มีใครทำให้คีตาหวั่นไหวได้ มีผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้คีตากลายเป็นคนชั่วและคนดีได้ คนคนนั้นคือดาวัน ก็อย่างที่บอก คีตาห่วงผู้หญิงของตัวเองมาก บทที่สี่สิบ คืนเข้าหอ งานฉลองมงคลสมรสเสร็จตอนสามทุ่มครึ่ง เจ้าสาวทั้งสองไม่ได้รอส่งแขก แต่เป็นหน้าที่ของคิมกับดารินแทน หลังจากเรียบร้อย พวกเธอก็ลากเอาชุดแต่งงานยาวกรุยกราย ลงมาจากห้องจัดเลี้ยงชั้นสอง แขกในงานต่างก็พากันเดินลงมาส่ง กลีบดอกไม้ถูกโยนโปรยปลาย มันร่วงลงมาโดนเนื้อตัวของเจ้าสาวทั้งคู่ ใบหน้าของคีตามีแต่ความสุข ดาหวันเองก็ไม่ได้แตกต่าง แม้จะผ่านเรื่องราวร้ายๆมาตั้งแต่เมื่อตอนกลางวัน แต่ทั้งคู่กลับจับมือกัน ประคองกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคมาได้ คีตาชื่นชมภรรยาที่เป็นคนใจกว้าง ดาหวันให้อภัยกัน และไม่คิดถือสาหาความอีก ยินดีด้วยนะคะ แขกที่มาร่วมงานมาส่งสองสาว คีตาในชุดราตรีเรียบๆสีขาว หันไปโค้งขอบคุณแขกทุกคน เธอเปิดประตูรถเปิดประทุนสีแดงให้กับดาวัน เมื่อส่งภรรยาสาวขึ้นไปนั่งแล้ว ร่างสูงหันมาโบกมือให้กับทุกคนอีกครั้ง สนุกกับงานต่อนะคะ คีขอพาเจ้าสาวไปเข้าหอก่อน คีตายิ้ม เธอวิ่งไปที่ตำแหน่งคนขับ รถคันนี้เพิ่งได้มา อาคิมซื้อให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน ดาหวันก้มลงแล้วถอดรองเท้าส้นสูงให้คีตา ก่อนจะเปลี่ยนให้อีกฝ่ายสวมรองเท้าแตะ ภรรยาพี่น่ารักจังเลย ก็กลัวว่าจะไม่สบายนี่คะ ดาหวันเอารองเท้าส้นสูงของสามีไปเก็บ แล้วรถเปิดประทุนสีแดงของคีตา ก็เคลื่อนออกไปตามถนน ผู้คนต่างก็โบกมือไม้ให้ตลอดทาง ดาหวันเองก็โบกมือคืนบ้าง สองสาวหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน คีตาเลือกใช้เส้นทางจะถึงบ้านให้เร็วที่สุด ส่วนดาหวันมือเธอไม่นิ่งเลยแม้แต่น้อย เพราะคนตัวเล็กน่ะ เอาแต่ลูบขาของคนพี่ไม่ยอมหยุด ไกลแล้วค่ะที่รัก ว่าแต่เราน่าจะเข้าหอกันที่โรงแรมนะ คีตาถาม ตอนแรกตั้งใจว่าจะเข้าหอกันที่โรงแรมเลย แต่ดาหวันกลับเปลี่ยนใจให้กลับไปเข้าหอกันที่บ้าน ดาหวันน่ะกลัวจะทำเสียงรบกวนคนอื่นไงล่ะคะ คีตาได้ฟังก็ยิ้มเจ้าเล่ห์เมียเธอนี่เหลือเกินและครึ่งชั่วโมงต่อมาทั้งสองก็มาถึงบ้านดูเหมือนคนในบ้านจะเข้าไปพักผ่อนกันหมดแล้วแต่ส่วนใหญ่เดินทางไปร่วมงานแต่งของพวกเธอที่โรงแรม คีตาจอดรถสีแดงหน้าบ้านหลังจากนั้นเดินมาเปิดประตูให้หญิงสาวจากนั้นก็อุ้มเอาดาวหวันขึ้นมา ไหวแน่นะคะพี่คี ดาวหวันหนักแค่สี่สิบห้าเองนะคะ คีตาอุ้มร่างบางเข้าไปในบ้านก่อนจะปล่อยลงที่บันได เริ่มกันจากตรงนี้เลย คีตาบอกก่อนที่จะหันหลังให้ ตอนนี้บ้านหลังใหญ่ไร้ผู้คนกว่าอากับแม่รินจะกลับมานั่นก็คงจะล่วงเข้าสู่วันใหม่มือเรียวของคีตายกขึ้นมาปิดตาจากนั้นเธอก็เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดาหวันไปหรือยังนะ หก เจ็ด แปด ดาหวันรวบชายกระโปรงตัวเองเอาไว้จากนั้นก็ทิ้งรองเท้าแก้วเอาไว้หนึ่งข้างใช่แล้วล่ะวันนี้เราสองคนจะรับบทเป็นเจ้าชายกับซินเดอเรลล่าเมื่อถอดรองเท้าแล้วดาหวันก็พารองเท้าอีกข้างหายไปบนบ้านเธอต้องซ่อนตัวเพื่อให้เจ้าชายตามหา เมื่อขีตานับถึงห้าสิบผู้รับบทเจ้าชายก็หันหน้ากลับมาเบื้องหน้าขีตามีรองเท้าแก้วหนึ่งข้างดวงตาคมสวยเปล่งประกายระยิบระยับเธอพาชุดเจ้าสาวของตัวเองเดินตามน้องไปยังบันไดขั้นบนบ้าง ร่างสูงหยิบรองเท้าขึ้นมาใบหน้าเผยความพอใจขีตาจุมพิษลงไปบนรองเท้าถือว่าเป็นของสำคัญเป็นของแทนตัวเจ้าสาวที่หายไปในคืนนี้ เจ้าชายมาแล้วค่ะซินเดอเรลล่าเตรียมตัวเลยนะคะ คีตาก้าวไปที่ฝั่งของเธอกับดาหวันพักอยู่เธอเปิดห้องแล้วห้องเล่าแต่กลับไม่พบใครแม้แต่น้อยกระทั่งไปถึงห้องสุดท้ายพอเปิดประตูเข้าไปคีตาก็เห็นว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ยกเว้นรองเท้าแก้วอีกหนึ่งข้าง รอยยิ้มเผยขึ้นในดวงตาหวาน มีใครอยู่ไหมคะพอดีว่าฉันมาตามหาเจ้าของรองเท้านะคะ คีตาวางรองเท้าเอาไว้คู่กันเธอเดินไปตามหาเจ้าของและเธอก็พบกับนางซินของตัวเองดาหวันกำลังนั่งขัดพื้นห้องน้ำอยู่ คุณคะ คุณนะ คีตาเดินเข้าไปนั่งคุกเข่าข้างๆซินเดอเรลล่ามือสะกิดอีกฝ่ายเบาๆ คุณ ฉันเหรอคะ นางซินตัวน้อยชี้มาที่ตัวเอง อืม คุณนะมีผัวหรือยัง ฉันโสดค่ะอยู่บ้านกับแม่เลี้ยงกับแมวส้มอีกตัวหนึ่ง ซินเดอเรลล่าตอบ งั้นไปกับฉันไหมคะฉันตามหาเจ้าของรองเท้าแก้วฉันว่าคุณนั่นแหละ ฉันคงไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าฉัน นางซินดึงมือของตัวเองเอาไว้ทำหน้าเศร้าไม่ยอมไปกับเขา ติดปัญหาตรงไหนคะ เจ้าชายคีตาถาม คือฉันเป็นเมียแม่เลี้ยงของตัวเองแล้วนะคะ ว่าแล้วนางสินก็เริ่มร้องไห้ เจ้าชายได้แต่หน้าเหวอสิคราวนี้ ก่อนที่คีตาจะหัวเราะออกมา ปัดโถเอ้ย นางซินของคีตากำลังเล่นนอกบท นี่มันนางซินเวอร์ชั่นไหนล่ะ นางเอกได้กับเมียพ่อ แถมเป็นตัวอิจฉาอีก ต้องไปกับฉันนะ อย่าให้ต้องใช้กำลังนะนางซิน เอ๊ะ คุณรู้ชื่อฉันได้ยังไงคะ ซินเดอเรลล่าดาหวันถาม เธอใช่ไหมที่ทิ้งรองเท้าเอาไว้ ฉันเอารองเท้ามาคืนเธอ แล้วฉันจะเอาเธอไปเป็นเมียด้วย เมื่อนั้นนางซินดาหวันก็ดีดดิ้น แม่เลี้ยงคะ ช่วยเมียด้วยค่ะ เขาจะฉุดเมียไปแล้ว คีตาต้องรับบทเจ้าชายอาสูรแทน เธอฉุดนางซินให้ลุกขึ้น ตวัดอุ้มขึ้น จากนั้นก็ปรีไปที่ห้องนอน คืนนี้เธอต้องเป็นเมียฉัน ไม่นะคะ นางซินไม่ยอมหรอก ดาวันถอยหนี ใบหน้าหวาดกลัว แต่แล้วเจ้าชายกลับไม่ยอมให้เธอไปไหน อีกฝ่ายปีนขึ้นมาบนเตียง จากนั้นก็คลานเข้าไปหา แล้วจะไปไหน เสียงเฮี้ยมของเจ้าชายดังขึ้น ปล่อยฉันไปนะคนเลว เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ ว่าแล้วเจ้าชายก็มุดเข้าไปในกระโปรงตัวยาวของเจ้าสาว และหลังจากนั้นมือสั่นเทาของดาวันก็ไม่อาจจะผลักเขาออกไปได้อีก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ